สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีเถาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ กับ สิ่งที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์การ ร่วมงานการลงทุนลงแรงอะไรไปแล้วนะกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ตอนเนี้ยคุณอาจจะ เริ่มมองเห็นถึงปัญหาเนาะแล้วก็อาจจะ เป็นสถานการณ์ที่มันล่าช้าแล้วก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด นะ โดยเฉพาะในเรื่องของ การทำผลงานอะไรบางอย่าง อันเนี้ยผู้จัดก็มองเห็นแหละว่ามันอาจจะทำให้คุณเนี่ยท้อแล้วก็ เอ่อคิดที่จะ ไม่ไปต่อ นะกับสิ่งนี้แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมี เอ่อ ข้อเสนอมีงานใหม่มีอะไรเข้ามาให้คุณได้ลองจับลองทำก็ขอให้คุณเนี่ยทำควบคู่กันไปนะ อย่าทิ้ง สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำผลงานอะไรบางอย่างนะอันเนี้ยผู้จัดมองเห็นแหละว่า คุณอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือหรือมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ หลังจากที่คุณได้เอ่อ เรียนรู้ศึกษาแล้วก็ เอ่อเข้าไปคลุกคลีเนี่ยมันก็จะเริ่มมี บางสิ่งที่ทำให้คุณได้เห็นนะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกท้อ แล้วก็ทำให้แบบว่า หมดหวังกำลังใจนะก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามประประคับประคองสิ่งนี้ไปก่อนนะ แล้วดูว่า งานที่มันเป็นงานใหม่ที่จะเข้ามาหรืออะไรก็ตามเนี่ยกับสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันพอที่จะทำควบคู่กันได้ไหมนะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจที่จะทิ้ง อีกสิ่งหนึ่งไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำ อะไรควบคู่กันจนกว่าที่เราจะแน่ใจเนาะเพราะว่า บางสิ่งเนี่ยเราก็ไม่อาจที่จะรู้ได้จนกว่าที่เราได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้หรือว่าอยู่ตรงณจุดนั้น แล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นที่ใครเข้ามาชวนคุณ ไปร่วมงานร่วมหุ้นอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินทองที่คุณจะต้องควักกระเป๋าของคุณนะไปสมัคร หรือว่าไป ทำอะไรร่วมกับใคร อันเนี้ยพอมันมีพลังงานของไพ่เหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว หัวหน้าทีมคนงานคนที่จะเข้ามาชักชวนหรือว่า เอ่อให้คุณไปร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการ กลับเข้ามา ทำดี ยื่นข้อเสนอให้กับคุณเอาผลประโยชน์เอา อะไรมาหลอกล่อคุณ เนี่ยแล้วก็ผู้จัดก็มองเห็นไปถึงบางคนนี่อาจจะเข้ามาขอหยิบยืมเงินนะ อันเนี้ยคุณจะต้องระวังให้ดีเลย ถ้าให้ไปแล้วนะ ถ้าคุณเกรงใจ จะไม่ได้คืน หรือแบบอาจจะช้ามาก มันอาจจะเป็นในเรื่องของการเล่นตัว แล้วก็มีข้อแม้ข้อจำกัดถึงขั้นที่ว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้คืน อาจจะสูญเงิน แล้วก็อาจจะได้เห็นตัวตนธาตุแท้ของเขา แล้วความสัมพันธ์เนี่ย มันก็อาจจะไปกันไม่รอด เสียทั้งเงิน แล้วก็เสียรู้คน แล้วก็ความสัมพันธ์นี่ก็แตกหักกันเลย โดยเฉพาะถ้าเป็นเพื่อนนี่นะ คนที่เรารู้จัก แล้วเกรงใจเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยให้หาวิธีหลีกเลี่ยง ไม่ต้องเกรงใจเลย เพราะว่า มันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะ แล้วการที่คุณทำหน้าที่อะไรบางอย่าง ใครเลือกคุณให้ไปเป็นตัวแทนหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องซื่อสัตย์ในหน้าที่ด้วย นะ แล้วก็อย่าเห็นแก่เงินเป็นที่ตั้ง เพราะว่า ใครบางคนเนี่ยเขาไว้ใจคุณให้คุณทำหน้าที่ตรงนี้ คุณกับเขาก็ต่างมีผลประโยชน์ร่วมกัน อย่าเป็นคนประเภทที่ว่าเหยียบเรือสองแคมหรืออะไรแบบนี้นะ ก็ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณ แล้วก็การที่คุณจะเลือกใครมาเป็นตัวแทนดูแลทำหน้าที่ให้กับคุณเนี่ย อันนี้ก็ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณจะเจอกับคนที่เห็นแก่ตัว นะ แล้วก็เขาจะเห็นถึงผลประโยชน์ของเขาเป็นที่ตั้งนั่นแหละ ต่อให้เขาดูดี มีความเป็นมืออาชีพนะ แล้วก็มีหน้าที่ ภาพพจน์ ความมั่นคงที่ดี แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย พอได้ร่วมงานกันคุณจะได้เห็นนะ เขาจะเป็นแบบว่าประเภทดีแค่แรกๆแค่นั้นแหละ เพื่อให้คุณเนี่ยเซ็นสัญญา เพื่อให้คุณเนี่ยหลงไหลคอยตาม เลือกเขานะ มาเป็นตัวแทนดูแลผลประโยชน์ แล้วให้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน แต่พอ ถึงเวลาที่ทำงานจริงๆ นะ ก็ไม่รับผิดชอบในหน้าที่ หรือ อาจจะแบบนึกถึงผลประโยชน์ของเขามากกว่าผลประโยชน์ของคุณ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังตั้งรับให้ดี แล้วก็ ศึกษาดูใจกันไป อย่ารีบร้อนในการตัดสินใจ เพราะอย่างบางคนเนี่ยปัญหาอันนี้มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว เพราะมันมีพลังงานของไพ่ The Tower ที่ทำให้เขาเนี่ยได้รู้เห็นตัวตนธาตุแท้ของอีกฝ่าย แต่ว่าอยากจะจบ อยากจะออกจากความสัมพันธ์ อันนี้มันก็ทำไม่ได้ แถมยังจะต้องสร้างภาพซ่อนความรู้สึก พยายามที่จะต้องประคับประคอง ยังจะต้องอยู่ตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนคนนี้เพื่ออะไร เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยกลับคืนมา แล้วก็มันเป็นสถานการณ์ที่ล่าช้าด้วย แล้วก็จะต้องนึกถึงผลดีผลเสีย ที่จะตามมากับการที่จะแบบใจร้อน ตัดความสัมพันธ์ หรือแม้แต่กับการที่คุณจะต้องอยู่ตรงนี้ คุณก็ต้องควบคุมการให้และรับให้ดี คุณรู้นี่ว่าคนคนนี้ไม่จริงใจ คุณรู้แล้ว แล้วไพ่ก็ย้ำเตือนให้คุณได้รู้ด้วย แล้วถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็อย่าดูคนที่ภายนอกนะ แล้วก็จะต้องศึกษาดูใจของคนคนนี้ให้ดี เพราะว่า เอ่อ ในเหตุการณ์เนี้ย ถ้ามันมี เอ่อ พลังงานของไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่เหรียญนะ ที่เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ เอ่อ อัศวินถือเหรียญ เป็นไพ่เก้า เก้าเหรียญ อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่าใครบางคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณในช่วงเวลาเนี้ย หนึ่ง นอกจากเขาจะไม่มั่นคงในจิตใจ ไม่มั่นคงในฐานะ เขามองหาคนที่จะมาให้ความสุขความมั่นคง มองหาคนที่จะมาเลี้ยงดูแล้วก็ เอิ่ม อุ้มชูให้ความสุขกับเขานะ แล้วเป็นคนที่คุณจะไปคาดหวังพึ่งพาเขาไม่ได้ด้วย เพราะตัวแทนของเขาเนี่ยเป็น เอ่อ ไพ่เด็กถือถ้วย เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย สิ่งที่ไพ่เตือนนะ คุณอาจจะไม่อยากเชื่อก็ได้ อันนี้ก็ไม่เป็นไร ให้คุณลองพิสูจน์ดูนะ จนกว่าที่คุณจะได้เข้าไปคุกคีหรือว่าเข้าไปเห็นนะ ตัวตนธาตุแท้ด้านมืดอะไรบางอย่างที่เขาซ่อนอยู่เนี่ยนะ ที่เขาพยายามสร้างภาพเนี่ย เมื่อนั้นแหละคุณถึงจะได้รู้ว่า เอิ่ม เจตนาธาตุแท้ของเขาอะกับการที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาคิดอะไรยังไง แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าคนคนนี้ไม่เป็นโลไม่เป็นพาย คาดหวังพึ่งพาอะไรไม่ได้ และเมื่อนั้นเนี่ย หลังจากที่คุณได้รู้ แล้วคุณก็ได้ระวังตั้งรับป้องกันนะ ควบคุมการให้และรับ แล้วกลายเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะจบลง เขาอาจจะเดินออกจากคุณโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกเสียดายเสียใจอะไรอาวรณ์ ทำให้คุณเนี่ยยืนงงอยู่ตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะอะไรถ้าเกิดว่าคุณรู้ทันเขาเขาก็ไม่ชอบ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับใครแล้วเขาไม่ได้อะไรเขาเสียเปรียบเขาก็พร้อมที่จะ ออกหาเหยื่อรายใหม่มันก็แค่นั้นเลยนะอันนี้ก็เป็น ความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องระวังตั้งรับศึกษาดูใจกับคนคนนี้ให้ดี ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่าเขาจะมาเป็นผู้นำ จะ มาช่วยกันสร้างช่วยกันหาช่วยกันสร้างความมั่นคงให้กับคุณอันเนี้ยผู้จัดกลัวว่าคุณจะผิดหวังแต่คุณก็ไม่ต้องเชื่อผู้จัดหรอกก็ลองคบดูก็ได้ นะแต่ว่าควบคุมการให้และรับให้ดี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการเตือนสติคุณ แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่คุณเคยห่างเหินกันไปอาจจะมีปัญหา มีประเด็นอะไรก็แล้วแต่คุณรู้เห็นตัวตนธาตุแท้ของเขานะแล้วทำให้มันไปต่อไม่ได้เขาอาจจะย้อนกลับมา ขอความช่วยเหลือ หรืออาจจะมีสิ่งที่เขาคาดหวังอะไรจากคุณก็ได้นะแต่ไอ้เรื่องนิสัยการกระทำของเขาเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมแหละมันก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนก็อย่างที่บอกเนาะ มันอาจจะมีสิ่งที่เขาคาดหวังซึ่ง คุณก็ต้องเอ่อระวังตั้งรับให้ดีนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนก็ขอให้คุณโชคดีกับ ทุกการตัดสินใจและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะแบบคิดว่าทำไมผลการทำนายเนี่ยมันอาจจะ ออกมาในด้านลบอะทั้งๆที่แหมมันมีความหวังใหม่มีความสัมพันธ์ใหม่ใครบางคนที่เข้ามาทำดีกับคุณอะทำไมผู้จัดทายออกมาในด้านลบเพราะว่าผู้จัดเนี่ยวางไพ่ที่เป็นพลังงานใน ด้านบวกและลบก็คือเป็นไพ่หน้าตรงและไพ่กลับหัวฉะนั้น ผลการทำนายเนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วผู้จัดก็จะต้องทายไอ้พลังงานในด้านลบให้คุณเนี่ย ระวังตั้งรับด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเป็น ช่องอื่นเนี่ยเขาไม่ได้วางไพ่กลับหัว ทุกอย่างมันออกมาดีหมดเลยแหมมีไพ่เหรียญนะมีชายหนุ่มเข้ามาที่จะมามอบความรัก ความสัมพันธ์ให้กับคุณนะแต่ทีนี้มันเป็นตัวแทนของไพ่เด็กถือถ้วย ซึ่งเขาจะทำแบบนี้กับ แทบทุกคนแหละที่เขามีโอกาสนะที่เขามองเห็นผลประโยชน์ฉะนั้นอย่าคิดว่าผู้จัดเนี่ยอคติกับใครนะก็ขอให้คุณศึกษาดูใจให้ดีเพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วกับใครบางคน ที่เขาเห็นแล้วตัวตนธาตุแท้แต่ก็ยังต้องพยายามที่จะประคับประคองไอ้ความสัมพันธ์อันนี้ต่อไป จนกว่าที่เขาเนี่ยมั่นคงจนกว่าที่เขา เอ่อ คิดที่จะ แบบ ยืนได้ด้วยตัวเองหรือว่าเลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์อันนี้ได้นะ ก็คือตอนนี้ก็มองเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องของการที่จะต้องสร้างภาพแล้วก็ต้องทนอยู่ตรงเนี้ยเพื่อความอยู่รอดหรือว่ารออะไรบางอย่างเนาะกับการที่จะจบ หรือว่าการที่จะออกจากตรงนี้นะก็ มันเป็นสิ่งที่ผู้จัดจะต้องเตือนคุณนั่นแหละนะถ้าเป็นในเรื่องการที่คุณไปลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าลงเงินอะไรไปเนี่ยมันก็เลยจะต้องติดอยู่ในภาระสัญญาหน้าที่ ข้อจำกัดข้อแม้อะไรบางอย่างที่คุณจะตัดสินใจ เดินออกจากตรงนี้มันก็ไม่ง่ายนะก็ขอให้คุณเนี่ย โชคดีกับทุกการตัดสินใจเอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะแต่ว่าคุณดันเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้ ซึ่ง ผู้จัดก็กลัวว่าคุณจะคาดหวังพึ่งพาอะไรจากเขาไม่ได้เขามีแต่จะเข้ามาคาดหวังพึ่งพาจากคุณนะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ มีสติในการดูคนมีสติในการใช้ชีวิต ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ